สนับสนุนโดย ระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์ แก๊สมาตรฐานทั้งระบบจบที่อาร์ติเกอร์ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ มีจำหน่ายที่บิ๊กซีแม็กแวลูและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ มีจำหน่ายที่บิ๊กซีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ช่วง Happy Trip Happy Tour Happy Trip Happy Tour กับกินเที่ยว Around the World on Tour ครับ ในทริปนี้ครับเฮียซงเล่งหงจะชวนท่านผู้ชมครับ ไปเที่ยวกันที่เกาหลีครับผม ภายใต้คอนเซปต์เที่ยวเจาะลึก กินอร่อย นอนสบายช็อปกันให้กระจายที่เกาหลีครับผมแหมที่เกาหลีนี่เฮียซงมีภาพความสนุกสนานที่บันทึกความทรงจำไว้มากมายนำมาฝากท่านผู้ชมกันครับ ความสุขอย่างนี้จะกลับมาอีกครั้งกับเฮียซงเล่งหงกับทริปกินเที่ยว Around the World on Tour ที่เกาหลี สัมผัสความคลาสสิกของเกาะนามิเกาะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเกาะแห่งความโรแมนติก ต่อด้วยการเล่นสกีที่สกีรีสอร์ทพร้อมเพลิดเพลินกับลานหิมะสุดกว้างใหญ่ และไปสนุกกันต่อกับสวนสนุกเอเวอร์แลนด์ดิสนีย์แลนด์เกาหลี เพลิดเพลินกับโลกสีชมพูกับคิตตี้คาเฟ่ที่จะเนรมิตทุกอย่างให้เป็นรูปคิตตี้ และในทริปนี้เฮียซงจะพาไปลงมือทำกิมจิด้วยตัวเองที่กิมจิแลนด์พร้อมกับการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในชุดฮันบก ชุดประจำชาติของประเทศเกาหลี ไม่พลาดกับการช็อปกระจายที่ทงแดมุนและเมียงดง อิ่มอร่อยกับเมนูต้นตำรับเกาหลีมากมาย ไก่ตุ๋นโสมทักคาวบี้ หมูย่างเกาหลี และไก่พะโล้ร้านดังของเซเว่นพลาดไม่ได้ เพราะว่าทริปนี้สนุกแน่นอน แล้วเจอกันที่เกาหลีนะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย
이제 그만 깨어나. 넌 나의 슈퍼스타.
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับแหมชมภาพความสนุกสนานแล้วก็การเที่ยวลันลากันที่เกาหลีใช่ไหมครับ อยากจะไปใช่ไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับ เพียงท่านผู้ชมครับติดต่อมาที่เบอร์ที่เราขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือในทริปนี้ครับกินเที่ยว Around the World กับเฮียซงครับ จะแจกสิ่งซึ่งไม่เคยแจกมาก่อนเลย นั่นก็คือซีดีบันทึกความสุขในการท่องเที่ยวทริปเกาหลีในครั้งนี้ให้แก่ท่านผู้ชมทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเฮียซงในทริปนี้อีกด้วยนะครับ ผมว่าท่านผู้ชมอย่ารอช้านะครับ รีบโทรกันเข้ามา แล้วไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันนะครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท62ครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้งเล่งหงเองนะครับ ใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับ หรือแม้แต่งานแต่งงานมาที่นี่ได้เลย 02 311 6155 ครับ น้องการครับเมื่อช่วงที่แล้วพูดคุยถึงเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ
ครับ
ของร้านคุณ
ใช่แล้ว
พอทำออกไปแล้ว feedback กลับมาเป็นไงบ้าง
โอ้โหถือว่ากระแสตอบรับดีมากฮะแทบจะต่อแถวแข่งกันเลยดีกว่า ที่ตลาดรถไฟตอนแรกคือ5นาทีทรมานเนี่ยเกิดที่ตลาดรถไฟ
อ่า
โอ้โหแข่งทุกคนแข่งกระแสตอบรับดีมากครับมีเขาเรียกว่ามีสื่อมวลชนสนใจ
อืม
หลายหลายที่เลยแล้วก็มีคนตอบรับกลับมาดีมากอยากจะแข่ง
ครับ ครับผม
ทุกวันนี้ยังมีแข่งอยู่นะ ก็ยัง
มีทุกวันไหม
มีมาทุกวันนะก็คือคนที่มาทานร้านบะหมี่จอมพลังเนี่ยคือเหมือนเป็นคนที่เขาชอบอะไรที่มันท้าทายนะกันว่านะเดี๋ยวเป็นคนที่
อืม
friendly ท้าทายเป็นกันเอง
กินไปกินมากลายเป็นเพื่อนกันละ
ชอบ อ่าใช่ชอบมาก
ถูกไหม ที่สำคัญผมว่ามันสร้างสีสันของความเป็นเพื่อน เวลาได้มีโอกาสไปร่วมรับประทาน
ๆใช่ครับ
แล้วก็กิจกรรมที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ย ผมเชื่อว่าโดนแน่นอนล่ะ
ใช่
ทุกวันนี้ก็ถือว่าขายดิบขายดีนะครับทีนี้เอาละวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วล่ะเรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจบะหมี่จอมพลังแล้วล่ะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ฝันของคุณเนี่ย ฝันต่อไป
อ๋อถ้าพูดถึงความฝันนะฮะสำหรับตอนนี้นะในตัวกันนะครับตอนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นในอนาคตฝันไกลกว่านี้มากครับฝันไกลเลย
มีอะไรครับ อืม ครับ
แต่เอาตอนนี้ให้ได้ก่อนคือร้านบะหมี่จอมพลังเนี่ยอย่างน้อยต้องมี10สาขาครับ
ตั้งใจจะมี10สาขา
ใช่ครับอย่างน้อย
เฉพาะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ในกรุงเทพครับ
เฉพาะในกรุงเทพนะ10สาขา
ต่างจังหวัดเดี๋ยวจะมีคนมาจอยอาจจะมีให้ใครจอยได้
ไม่ใช่ขายแฟรนไชส์ถูกไหมหรือเป็นการขายแฟรนไชส์ในอนาคต
อาจจะ อาจจะมีในอนาคตครับอาจจะนะ
อาจจะมีนะก็ให้ติดตามผลงานของน้องกันบะหมี่จอมพลังไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
อาจจะมี ครับ
ที่สำคัญในฐานะที่น้องกันเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นซึ่งอายุ 22 เองนะ
ครับผม
ประสบความสำเร็จในด้านการทำธุรกิจถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ย จะร่ำเรียนหนังสือมาแค่ชั้นมัธยมเองถูกไหมแต่ว่าก็มุ่งหันเหชีวิตตัวเองมาสายธุรกิจก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อืมใช่ครับ ฮะ
อยากจะให้กันเนี่ยฝากอะไรให้ถึงเพื่อนๆที่ดูรายการวันนี้อยู่
อ่า
รวมไปถึงผู้ปกครองของเพื่อนๆที่ดูอยู่ด้วย ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับชีวิตในวัยรุ่นของคุณเนี่ยกับธุรกิจ
ได้ครับนะฮะสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจนะครับอยากจะทำอะไรเนี่ยอย่างแรกนะครับอยากให้ตั้งใจก่อน นะครับสู้ครับทนเหนื่อยนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญมากเลยคือฟังคำผู้ใหญ่นะครับพยายามเปิดใจให้กว้างนะฮะอย่าปิดกั้นตัวเองอย่าคิดว่าตัวเราเก่งแล้ว
อืม
นะฮะสำหรับคนที่ ไม่มีที่ปรึกษาพยายามหันไปมองนะครับคนอื่นหรือว่ามองคนข้างๆว่าเขามีแง่ดียังไงข้อดียังไงนะหรือว่าไม่งั้นก็ได้ปรึกษาผมก็ได้นะ เดินมาที่ร้านแล้วมานั่งคุยเล่นกันมีบ่อยนะครับเฮียมีมานั่งคุยเล่นกันบ่อย
อืม
แล้วก็ฝากถึงผู้ปกครองผู้ใหญ่แล้วกันครับคือจริงๆแล้วตัวกันเนี่ยเป็นเด็กที่ถามว่าแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่สักเท่าไหร่ นะครับยังไงก็ต้องขอวิงวอนเลยสำหรับใครนะครับที่มีลูกที่อยากจะ ทำมาหากินมีกำลังมีพลังนะฮะแล้วก็พยายามคิดอะไรใหม่ๆช่วยสนับสนุนเขานะครับต่อไปเขาอาจจะเป็น ฐานสำคัญให้กับคุณหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยต้องจารึกชื่อเขาก็ได้ครับ
โอ้โหดีมากเลยเอาสุดท้ายนี้ครับถ้าหากว่าแฟนรายการดูอยู่นะ
ครับ
บางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าจะติดต่อกับร้านบะหมี่จอมพลังเนี่ยติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
อ่า เอาแบบฝากร้านกันเลยทีเดียวโอเคฮะ
เอาเลย
นะฮะสำหรับใครนะครับที่อยากจะทานร้านบะหมี่จอมพลังนะฮะติดต่อได้เลยนะฮะ085ครับ222ฮะ3379ครับนะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งเบอร์ฮะ080ครับ566 6672นะฮะนะครับถ้าท่านอยากจะทานบะหมี่ที่ดีนะฮะมีคุณภาพนะครับมีความเป็นกันเองบริการที่ดีฮะเชิญเลยครับร้านบะหมี่จอมพลังฮะแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะถ้ายังไม่ได้ไปลองด้วยตัวคุณเองฮะ
ครับผม ตั้งอยู่ที่ไหนน้องการบอกท่านผู้ชมด้วย
ร้านบะหมี่จอมพลังนะฮะจะมี3สาขาครับ
ครับ
ก็จะมี สาขาตลาดนัดรถไฟสาขาเยาวราชแล้วก็สาขาพุทธมณฑลสายหนึ่ง
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เวลาเปิด <laughs> โอ้โหแต่ละที่นี่ไม่เหมือนกันเลยนะเฮีย
ครับ
ที่สาขาตลาดนัดรถไฟเปิด6 โมงถึงเที่ยงคืนฮะ
ครับผม
ที่สาขาเยาวราชเปิด1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนฮะ
อืม
สาขาพุทธมณฑลสายหนึ่งเปิด5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะแต่ร้านขายกลางคืนหมด
อ่า
หรือไม่ก็ สอบถามรายละเอียดหรือว่าติดตามผลงานของร้านบะหมี่จอมพลังได้ในแฟนเพจของ
ครับ
ร้านบะหมี่จอมพลังครับผม
สำหรับวันนี้ผมว่าชีวิตของคุณเนี่ยเป็นชีวิตของเด็กหนุ่มวัยรุ่นซึ่ง ใฝ่ฝันแล้วก็ค้นหาตัวเองจนเจอทุกวันนี้นะครับรายการ
ครับ
Car-ractor เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่น้องกันสละเวลามาเป็นแขกรับเชิญเรานะ
ครับ
ผมมองแล้วคุณเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มซึ่งมี character และมีสไตล์ในการทำการค้าที่ชัดเจนครับวันนี้
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลาพูดคุยกับน้องกันจากบะหมี่จอมพลังนะครับเฮียซ้งสัมผัสได้เลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งมีความฉลาดเฉลียวมากเลยที่สำคัญครับในการทำธุรกิจของเขา เขาใช้เอาสิ่งใกล้ตัวครับมาลงทุนโดยที่ใช้ทุนน้อยมากที่สำคัญเขาสอดใส่เอาเรื่องราวของการตลาดเรื่องราวของ marketing เข้าไปทำให้ร้านของเขาเนี่ยทุกวันนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายหวังเป็นอย่างยิ่งว่าธุรกิจของเขาจะเจริญเติบโตไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับและก็ฝันไว้ว่าอยากจะมีบะหมี่จอมพลังสัก10 สาขาจะเป็นไปได้หรือไม่อยู่ที่ท่านผู้ชมครับชมรายการในวันนี้แล้ว ช่วยไปอุดหนุนบะหมี่จอมพลังให้เขาขายดีขายดีและก็ขายดีครับ